19 การหย่า 1. การหย่าโดยความยินยอมทั้งสองฝ่าย ณ สำนักงานทะเบียนเดียวกัน สถานที่แจ้ง ณ ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตแห่งใดก็ได้ หลักฐานที่ต้องนำไปแสดง หนังสือข้อตกลงการหย่า หรือสัญญาหย่า ซึ่งมีพยานลงลายมือชื่ออย่างน้อยสองคน บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวข้าราชการทั้งสองฝ่าย ใบสำคัญการสมรส พยานบุคคลสองคน ถ้าไม่มีนายทะเบียนจะหาให้ แต่ต้องเสียเงินค่าป่วยการพยาน 200 บาท ค่าธรรมเนียมไม่ต้องเสีย 2. การหย่าโดยความยินยอมทั้งสองฝ่ายต่างสำนักงานทะเบียน สถานที่แจ้ง ณ ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตแห่งใดก็ได้ โดยต่างฝ่ายต่างยื่นคำร้อง ณ สำนักงานทะเบียนที่ตนสะดวก หลักฐานที่ต้องนำไปแสดง บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวข้าราชการทั้งสองฝ่าย ใบสำคัญการสมรส หนังสือยินยอมการหย่า ชื่อพยานลงชื่ออย่างน้อยสองคน ค่าธรรมเนียมไม่ต้องเสีย เว้นแต่ค่าป่วยการพยาน 200 บาท 3. การหย่าโดยคำพิพากษาของศาล กรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมหย่า โดยเป็นกรณีที่มีเหตุหย่าได้ตามกฎหมาย ฝ่ายที่ประสงค์จะหย่าต้องฟ้องต่อศาลให้มีคำพิพากษาให้หย่าได้ เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้หย่า โดยระบุให้ไปจดทะเบียนการหย่า คู่หย่าจะต้องไปจดทะเบียนการหย่าตามคำพิพากษาของศาล โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย แต่ถ้าคำพิพากษาให้หย่าจากกันเด็ดขาด คู่หย่าไม่ต้องยื่นคำร้องขอจดทะเบียนการหย่า เพียงแต่นำคำพิพากษาไปให้นายทะเบียนบันทึกไว้ในทะเบียนการสมรสที่เคยจดไว้เท่านั้น ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าป่วยการพยาน 200 บาท หรือค่าคัดรับรองสำเนาบันทึกการหย่า ฉบับละ 10 บาท